โคมไฟไม้ลายไม้เก่า
นี่ช่างบอกทำโคมไฟไม้ลายไม้เก่า นี่เบื้องต้นก็ตัดแผ่นก่อนค่ะ แผ่นความยาวอยู่ที่ 30 เซนติเมตรนะคะ 30 เซนติเมตร ด้านบนก็จะอยู่ 1 นิ้ว ด้านล่างก็อยู่ 4 นิ้วค่ะ
ให้ได้รูปก่อน
ทำให้ได้รูปเลย ก็จะเป็นแผ่นไม้เก่าๆ ไม้ลายของเราแบบนี้ เราก็จะมาทำ เดี๋ยวคอยดูลำดับต่อไปค่ะ
ขัดแผ่นไม้ลายด้วยกระดาษทรายกับลูกหมูค่ะ ก็จะขัดให้เรียบเกลี้ยงข้างๆ แต่ลายก็ยังเหลืออยู่ค่ะ ขัดตามรอบแบบนี้เลย เพื่อที่จะไปประกอบโคมไฟ
นี่แผ่นไม้ไม้
ใส่แผ่นเล็ก แผ่นน้อยๆ เป็นเอาดี นี่
สำหรับแผ่นที่ตัดตอนนี้ทรงกลมที่จะเป็นฐาน มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 30 เซน แล้วก็ในส่วนที่ลึกเข้าไปก็จะเฉียงเข้าไป ห่างระยะอยู่ที่ 1 เซนค่ะ
จัดไปเตรียมแผ่น เดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดว่าช่างจะทำออกมาแบบไหนยังไง ไอเดียอะไร โอ้ คือแผ่นใส่ลายแบบนี้ แผ่นลายๆ กับการออกแบบของเช้าวันนี้ ช่างเขาบอกจะทำเป็นโคมไฟไม้ลาย จะออกมารูปแบบนี้เลย ส่วนนี้ก็คือด้านตั้ง ข้างบนก็จะเป็นทรงกลม ข้างล่างก็กลม พร้อมที่จะไปใส่ นี่ก็จะใส่ขาลายๆ ขาเสา ด้านนี้เลยค่ะ เสาท่อนไม้ลายไม้เก่า ขัดด้วยแปรงลวดค่ะ
ช่วงนี้ก็ถึงขั้นตอนเตรียมเสาค่ะ ก็ต้องขัดเกลาทำความสะอาดก่อนที่จะนำไปประกอบ
ช่วงนี้ประกอบขาเสาค่ะ เสาที่เป็นไม้ลาย แก่นไม้ลายธรรมชาติ ช่างก็ได้ใส่ค้ำเสา ก็คือขาเสาสามชิ้นแล้วที่เป็นกิ่งไม้ กิ่งไม้แดง ตอนนี้ก็จะเหลืออีกใส่สี่ท่อนด้วยกันค่ะ ถึงท่อนที่สี่แล้ว โอ้ ค่อนข้างยากเหมือนกันค่ะ ทำยาก เพราะเป็นไม้ที่หนักแข็งมากๆ เลย ชิ้นที่สี่ค่ะ ใช้กระดาษทรายขัดเคลียร์ตามรอยของเลื่อยค่ะ ช่วงนี้ก็มาถึงขั้นตอนล็อกขาค่ะ ล็อกขาก็จะใช้แก่นไม้แดง หรือว่ากิ่งไม้แดง ที่ควบคู่กับขาที่เสออกมาทั้งสี่ แบบนี้เลยในการยึดใช้เกลียว 2 นิ้วค่ะ
โอ้ พอดีเลย ไหน
ช่วงนี้ก็จะล็อกหัวโคมไฟของเรา ด้วยวิธีใช้เกลียว ใช้เกลียว 2 นิ้วด้วย รอบทิศทางก็จะประมาณนี้เลยในการติดตั้ง หลังจากเราทำติดตั้งหัวเสาเสร็จแล้ว ช่างก็จะนำแผงโซลาร์เซลล์ที่มีหลอดไฟ ก็จะประมาณนี้ในการใส่นะคะ ใส่หัวข้างบน เดี๋ยวค่อยล็อก ล็อกยึดข้างบนอีกที โซลาร์เซลล์ของเราก็จะเป็นแผงน่ารักแบบนี้เลยค่ะ ที่เข้ากันกับพอดิบพอดีกับข้างบน เดี๋ยวเรามาดูข้าง
ตอนกลางคืน
ช่วงเย็น ตอนกลางคืนกันค่ะ ว่าไฟจะออกมาแบบไหนยังไง เป็นลำดับต่อไป